ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมตามหาตัวท่านผอเจอเลยนะฮะผออุดมของผมนี่นะฮะซึ่งเป็นผอที่คุ้นเคยกันนะฮะและก็ผอคนนี้แหละครับที่ทำให้ผมมาไลฟ์สดได้ตอนนี้นะฮะเพราะว่าท่านเป็นผอการท่องเที่ยวจังหวัดนครปฐมนะฮะแล้วก็เชิญผมไป อาอบรมการตัดต่อวิดีโอ ที่จังหวัดนครปฐมนะฮะแล้วตอนนี้นะครับท่านก็มารับตำแหน่งใหม่ที่ จังหวัดสมุทรปราการนะครับในตำแหน่ง เรียกว่าเป็นผอ.การท่องเที่ยวที่จังหวัดสมุทรปราการนี้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราคุยกันแล้วกันนะฮะว่าท่านมาที่นี่เป็นอย่างไรบ้างนะครับขออนุญาตสวัสดีครับผอ.ครับมารับตำแหน่งใหม่ครับสวัสดีครับมารับตำแหน่งใหม่ในครั้งนี้
ครับ
คิดว่าจังหวัดสมุทรปราการนี่นะฮะมีอะไรน่าท่องเที่ยวบ้างครับโดยเฉพาะที่ตรงที่เรายืนเนี่ยฮะ
ตอนนี้ก็มาที่อบตบางปลานะครับก็ก็เรียกว่าอะไรนะ
ครับ
อ่าบ้านบางกะอี่ใช่ไหมบางกะอี่
นะฮะบางกะอีครับ
ก็เป็นท่องเที่ยวชุมชนอย่างหนึ่ง วันนี้ก็ได้มาดู อ่ามีพอดีจังหวะ มีผู้ประกอบการเข้ามาร่วมกิจกรรมในการ พบปะ พบปะกับผู้ประกอบการด้วยกัน
ครับ
แล้วก็มีการล่องแพล่องเรือมาสำรวจเส้นทางน้ำเพื่อที่จะพัฒนาเป็นเรื่องการท่องเที่ยวอันหนึ่ง
ครับ
วันนี้ผมก็ได้ความรู้หลายเรื่องนะครับ เนื่องจาก เพิ่งมาได้อาทิตย์สองอาทิตย์นี่เอง
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ครับ
เพิ่งมาเมื่อวันที่หนึ่งตุลานะครับ
ครับ
ก็รู้ว่าเออที่นี่มีผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ดีเด่น ก็เลยอยากจะเข้ามาดู
ครับ
พอเข้ามาดูแล้วปรากฏว่า ในร่องน้ำเนี่ย มันมีสิ่งที่จะต้องแก้ปัญหาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ยกตัวอย่างเช่น
อืม ครับ
ผักตบชวา
ครับ
แล้วก็ เชือกที่ขวางลำคลองที่สำหรับการสัญจรของชาวบ้าน
อืม ครับ
เราทำยังไงถึงจะทำสะพานให้เขา
อืม
แล้วก็เพื่อการทัศนวิสัยที่ดี
ครับ
แล้วต่อไปในอนาคตก็จะจัดประเพณีอะไรที่มันเกี่ยวกับทางน้ำตรงนี้ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน แล้วโดยเฉพาะสถานที่ตรงนี้เนี่ย เป็นจุดท่องเที่ยวชุมชนของบางกะอี่นะครับ
ครับ
ก็สังเกตดูว่าวันนี้ก็คึกคืนนะครับ แล้วก็มีการแข่งขัน กีฬาทางน้ำรวมทั้งที่นี่เมื่อกี้ผมก็ได้คุยกับผู้ประกอบการว่า
โอ้ ครับ
อยากให้มีการจดทะเบียนให้เป็นโฮมสเตย์
โอ
ที่ถูกต้อ้งตามกฎหมายซะ
ครับ
นะครับ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในอนาคต
ครับ
จุดนี้รู้สึกว่าที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนับสนุนและน่าพัฒนา
ครับ
ซึ่งค่อนข้างจะมากมากอยู่พอสมควร
ครับ
ก็ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายครับ
งานท้าทายเลยนะฮะ
งานท้าทายครับ
ครับแล้วในฐานะที่ท่านมารับตำแหน่งใหม่นะฮะที่จังหวัดสมุทรปราการนี่นะฮะ ท่านอยากเห็นสมุทรปราการในอนาคตเป็นอย่างไรแต่ว่าเผอิญท่านเพิ่งมาได้ อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยฮะประมาณสองอาทิตย์กว่าๆเอ้ยยังไม่ถึงสองอาทิตย์ดีทีนี้อย่างนี้ครับว่าถ้าสมมุติว่า ในสมุทรปราการเนี่ยผมเชื่อว่าก่อนที่ท่านจะมาท่านก็ต้องมีข้อมูลอยู่แล้วแต่นี้ว่าท่านอยากเห็นอะไรในอนาคตสมุทรปราการนะครับ
คือตอนนี้จะพยายามว่าทำยังไง ให้ ทั้งหกอำเภอของสมุทรปราการให้มีความเสมอภาคกัน เพราะตอนนี้ถ้าพูดถึงว่าการท่องเที่ยวอ่ะมันก็จะมีอยู่แค่อยู่สามอำเภอ
อืม ครับ
อย่างเช่นบางพลี
ฮะ
หนึ่งแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ที่ไหนอีกที่หนึ่งบางปู
อ่าบางปูอำเภอเมือง
ใช่ไหมอำเภอเมือง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็อีกที่หนึ่ง
ก็ อ่าพระประแดง
อำเภอพระพระสมุทรเจดีย์พระประแดงประมาณเนี้ยอยู่สามอยู่สามสี่อำเภอ
พระพระประแดง อ๋อ
นะครับที่ที่มีเรื่องการท่องเที่ยว แต่ว่าบางบ่อบางเสาธงบางอะไรเนี่ยก็ยัง
ครับ อืม
ยังยังทำยังไงให้มันเสมอภาคกันในเรื่องของการท่องเที่ยวและเรื่องของกีฬานะครับ
อ๋อ
ผมก็ได้รับนโยบายมาว่าในเรื่องของการพัฒนาท่องเที่ยวชุมชน
ครับ
อันเนี้ยถือว่าเป็นฐานราก เพราะตอนนี้หลังจากโควิด
ฐานราก
สิบเก้า เนี่ยเราต้องปรับ
อืม
ลุกเรื่องการท่องเที่ยวเอาไทยเที่ยวไทยมาก่อน
ครับ
เพราะลำพังลำพังนึกถึงชาวต่างชาติเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบากอยู่
ครับ ฮะ
อีกสักปีหนึ่งถึงจะอยู่ตัวไม่แน่ใจด้วย
ครับ
นะครับ ก็ในจุดของตรงนี้ อันดับแรกก็ต้องพัฒนาท่องเที่ยวชุมชน
ครับ
ที่พักชุมชน แล้วก็เรื่องผลิตภัณฑ์ ให้เขาแล้วต้องหาเวทีให้เขา
ฮะ
สินค้าขายได้
ครับ
เขาถึงจะอยู่ได้ก่อน
อืม
นะครับ
ครับ แล้วในมุมของท่านเนี่ยท่านคิดว่าอยากจะสนับสนุนแล้วก็อ่าส่งเสริมทุกอำเภอให้มีการท่องเที่ยวชุมชนเลยใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับต้องต้องดูว่าแต่ละอำเภอมันมีจุดเด่นอะไรบ้าง โดยเฉพาะสามอำเภอที่ยังยังเป็นข้อด้อยอยู่
อืม
คืออยากตอนนี้มันเหมือนกับว่าเท่าที่ผมทราบข้อมูลมามีอยู่สามอำเภอที่สามารถเป็นส่งเสริมท่องเที่ยวเขาอยู่ตัวแล้ว
เราเลี้ยงตัวได้
แต่ยัง น่าแต่ยังมีอีกสามอำเภอที่ยังด้อยอยู่ทำยังไงเราถึงจะผลักดันให้เขาเป็นที่รู้จัก
ครับ อืม ครับ
ให้นักท่องเที่ยวมาและอีกอันหนึ่ง เพิ่งทราบนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านบัญชัยคงเกษม
ครับ ครับ
นะครับที่ท่านให้นโยบายไว้เมื่อต้นเดือนตุลานะครับก็ทราบว่า ต่อไปเนี่ยสายไฟฟ้าที่อยู่บน ข้างบนเนี่ยก็จะลงดินหมด
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ว้าว
ซึ่งเป็นโครงการเร่งด่วนของท่านเป็นโครงการเร่งด่วน
เหรอฮะ ก็แสดงว่าถ้าสมมุติว่าโครงการนี้มันอ่าผ่านอ๋อ
เพื่อรองรับ รองรับมหานครแห่งอาเซียน
อืม
นะครับรองรับมหานครแห่งอาเซียนซึ่งเป็นโครงการเร่งด่วน
เพราะฉะนั้นว่า อ่าใครที่คิดว่าชุมชนของท่านเนี่ยอ่าพร้อมที่จะเป็นชุมชนท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะอ่าทางอ่าสำนักงานของท่านเนี่ยจะมีอ่านโยบายแล้วก็มีโครงการอะไรเนี่ยที่จะเข้าไปส่งเสริมนะฮะ
ครับเดี๋ยวผมก็พยายามจะเข้าไปเยี่ยมเยียนทุกทุกทุกอำเภอนะครับเพื่อจะดูข้อเท็จจริงหรือดูสภาพปัญหา
อืม
ตอนนี้ผมก็รู้ได้สองสามอำเภอแล้ว
ครับ
อย่างน้อยที่นี่ผมก็รู้สภาพปัญหาแล้วว่าเอ๊ะในเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวสิ่งอำนวยความสะดวกเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง
อื
นะครับจะต้องพัฒนายังไงบ้างก็ต้อง ต้องคุยกับชุมชน ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยที่คลองบางปลาเนี่ยเห็นชัดๆเลยมีเชือกระโยงระยางเวลาเรือเข้ามาเนี่ย
ครับ
ลำบาก
ก็คือคนที่ที่อยู่ประจำก็จะรู้สึกสะดวกแต่คนที่มาใหม่นี่ไม่สะดวกแน่
ลำบาก ใช่ใช่ทำยังไงให้มันทัศนวิสัยที่สวยงามแต่ก็ต้องคุยกับชุมชน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับครับคุณผู้ชมครับนะฮะนี่คือได้ฟังจากปากของท่านผอ.นะฮะสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรปราการนะฮะซึ่งท่านมารับตำแหน่งใหม่และท่านก็มีฝีมือนะครับในด้านการสนับสนุนและก็ส่งเสริมนะฮะเพราะผมเห็นฝีมือมาแล้วนะฮะผมรู้จักท่านตั้งแต่ตอนท่านเป็นผอ.สำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดนครปฐมนะฮะแล้วผมก็ได้ไปร่วมงานหลายๆ ครั้งนะฮะที่ท่านเชิญไปนะครับก็ถือว่า โครงการต่อๆไปของจังหวัดสมุทรปราการผมเชื่อว่าทุกชุมชน และก็ผู้ประกอบการหลายๆส่วนในหลายภาคส่วนนะฮะที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชุมชนคงจะได้ร่วมกิจกรรมกับท่านผอ.นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนะฮะอยากให้ผอ.นะครับฝากถึงผู้ประกอบการฝากถึงผู้ เขาเรียกอะไรคณะกรรมการชุมชนหรือผู้นำชุมชนอย่างไรบ้างครับเชิญนะ
สิ่งหนึ่งนะครับก็ผมก็ขอความร่วมมือนะครับในเรื่องของการบูรณาการ การความร่วมมือต่างๆเราถ้าหากว่าเราคิดและเราทำจริงนะครับเราก็ไปกันได้แล้วอย่างหนึ่งอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องมองที่ผลประโยชน์ของชุมชนส่วนรวมเป็นหลักนะครับผมก็เน้นตรงจุดนี้อยากเห็นบ้านเมืองเราเจริญก้าวหน้าแล้วก็มีรายได้ นะครับประมาณนั้น
ครับครับขอบคุณท่านผอ.มากๆนะฮะวันนี้นะฮะเดี๋ยวท่านคงจะได้มีกิจกรรมร่วมกับชุมชนนะฮะของหมู่บ้านบ้านบางกะอี่นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตขอบคุณนะครับท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับคุณผู้ชมครับนี่คือผอ.นะฮะซึ่งเป็นผอ.มารับตำแหน่งใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านให้ข้อคิดและก็นโยบายแล้วนะครับว่า โอกาสที่จะทำให้ชุมชนและก็ผู้ประกอบการนะครับในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวถือว่าท่านมีมุมมองที่ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนนะครับคงจะร่วมมือกับท่านช่วยท่านนะฮะเพราะฉะนั้นท่านมาท่านก็จะมาส่งเสริมอย่างจริงจังนะฮะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนะฮะไม่ว่าเป็นผู้ประกอบการก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็น ชุมชนผู้นำชุมชนนะฮะแล้วก็ชาวชุมชนทุกชุมชนนะครับเดี๋ยวได้พบกับท่าน